บ้านบางหลังเนี่ยต้องสร้างให้ห่างจากกำแพงถึง สาม เมตรเลยนะคะ เป็นเพราะอะไรวันนี้ครูมีคำตอบมาให้ค่ะ นั่นก็เพราะว่าถ้าเป็นบ้านที่สร้างแบบ หนึ่ง ชั้น สอง ชั้นเนี่ยนะคะ ทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะให้ห่างจากกำแพงแค่ สอง เมตรก็พอค่ะ แต่สำหรับบ้านที่จะต้องสร้างห่างจากกำแพง สาม เมตร นั่นก็คือกรณีที่บ้านสูง สาม ชั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าบ้านของเราเนี่ยนะคะเป็นบ้าน สาม ชั้น เราจะต้องปลูกให้ห่างจากกำแพงบ้านนะคะ สาม เมตรนะคะทุกคน ไม่ใช่ สอง เมตรแบบปกตินะ เพราะถ้าเกิดว่าใครลืมข้อนี้ไปแล้วก็ไปเผลอสร้างแล้วก็เว้นที่ไปแค่ สอง เมตรเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ อาจจะถึงขั้นจะต้องทุบบ้านกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะที่กำลังมองหาซื้อบ้านนะคะ แล้วก็หรือว่ากำลังจะสร้างบ้าน ถ้าจะเป็น สาม ชั้น อย่าลืมเว้นระยะห่างจากกำแพง สาม เมตรนะคะ สำหรับวันนี้ครูลาไปแล้วนะคะ ใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟหรือว่ากดไลค์เพจครูบีลีฟเอาไว้นะคะ Facebook เขาจะได้รู้ว่าคุณอยากที่จะรับข้อมูลจากครูอยากเห็นคลิปของครูอีก แล้วเขาจะได้ส่งคลิปของครูให้กับคุณอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่พี่
อ่ามีคนอยากเข้าด้วย
บ๊ายบายค่ะพี่พี่เดี๋ยวค่อยว่าดูกันใหม่นะคะที่บ้านนะคะในไอแพดนะคะเป็นลูกสีแดงนะคะ
<laughs> ค่ะ